เลาะตลาดตะลีวิถีไทยลาวไปเบิดทุกหม่องทุกแจ พาไปเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้าน พร้อมแบ่งปันและซอยเหลือซ้ำมี เจ้ามาขายอีหยังเอาใส่ถุง พอได้เป็นกำลังใจ แม่ค้าเด็กน้อยผู้เฒ่ารวมถึงผู้สาว สิขึ้นภูลงห้วยก็สิไป เพราะนี้คือเวียกของทีมงาน
บรรยากาศท่ามกลางหุบเขา เขาก็มาขายของคือเก่า ไอ้หยังนี่ ไม่ต้องไผ่อ่อน
หน่อไม้เหี้ย
ไม่เฮีย
เออไม่เฮีย
จิบเจียมถุงแล้ว สิขายบ่บ่นี่
เออค่ายแหละค่าย้
โอ ยขายถุงเท่าไหร่
ทงสิบห้า
สิบห้า
เออ
บ่มันสิบบ่คำมากขึ้นราคาติ
ซื้ออันนี้ได้ไหม
สิบพันก็ได้
สิบพันก็ได้
เออ
อู้อย่าขายแห้ง บ้านยังนี่ ฮะ
ปันบจาน
บ้านบัวจาน อุ้ยตูบแล้วอุ้ยอยู่โอ้โหโจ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  อีหยังนี่นี่นี่
อันนี้พลักดัง
คนนี้ว่าเขาว่ามันหั่งหนูผูก
เนื้ออกพวกเราแย่
เติมเติมเครื่องใหม่ไปเรื่อย กำลังเดินทางขึ้นสู่เมืองเฟืองนะครับอีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวที่มาเป็นเทื่อแรก บ่ได้ซื้อหยังซอยเพราะว่าเฮาลงมาทายซื่อแล้วก็สิหนี แม่ค้าก็เฮ็ดหน้าจ้อยเบิดว้าดดูบ่บ่ได้ซื้อซอย
ซื้อซอยได้บ่
หน้าเราเปลี่ยนสีปานกระปอม ว่าบ่ได้ซื้อซอยแล้วเสียอกเสียใจแฮง เจ้าขายหยังไง เออแล้วอ้ายแล้วยังหนุ่มอยู่
หน่อไม้
เท่าไหร่หน่อไม้
ส่งสิบพัน
นั่นเด้ หน่อไม้สิบพัน ลำไม้ขายสิบห้า
อันนี้ก็ท่องสิบพันคือกัน
ซอยมายักหน่อยมาพูละหน่อยมา เอาเอาพูละหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่เจ้า สี่เจ้าเนาะ เจ้าเฮ็ดเองบ่เนี่ย
เฮ็ดเอง
โอ้ยว่ามันนั่งว่ามันหั่งหนูทองขาว
หนูหนูจะเผา
ฮะหนูตะเภา เอาถุงหนึ่งให้เศร้า
ขอบใจ
กำลังใจเด้ออย่าบอกใครเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เออเออเออพอดันใส่เพิ่นพูละสิบให้เจ้าเศร้าผู้เดียวเด้อ
ขอบใจ
ผักกูดเท่าไหร่
ทำเป็นตู้
ของเจ้าว่ะ คือบ่อยู่หน้าห้าน มานี่มาอยู่หน้าห้านพี่ เออโซ่ความงามเนี่ย
ในครัว
ใส่ผัวเรา อันนี้ผัวเรา
เออแม่นบ่
อันนี้เมียเรา
เออ
แม่
ได้ลูกกี่คน
ได้ห้าคน
อู้เจ้าเจ้าผัวเฒ่าซะบ่
แม่น
ว้าย <laughs> ลูกห้า เขาเอาอันหนึ่ง <laughs> เอาอันหนึ่ง
เอาเสื้อของค่อยแม่แม่
อันหนึ่งจะกี่เด้อ กี่เด้อ ของเจ้าเอาอันหนึ่งคือกันให้เศร้าพันเลยให้ผู้ละเศร้าเอาผู้ละอัน อิหยังก็ได้มาให้ผู้ละเศร้าเอาผู้ละอัน
เออ
อ่า ตัวไหนบัดนี้ของเจ้า
อันนี้
นี่
เออหมดแล้ว
หมดแล้ว เท่าไหรขายฮอดสี่ทุ่มก็หมด
เอาแม่ ห้าสิบพันเอาไปขาย
ถ้าบ่มีหมองแกงบ่มีหมอมีหยังเฮามาเที่ยว ซื้อซอยเจ้าซื้อเลยนี่
เที่ยวมึงจ้อย
เออไป
นี่ ผู้ใดยิ้มให้เฮาก็ต้อนเขาเลยนี่ เออ
ยาวไม่ยาว เออ
เจ้าได้เอาหยังให้ อันนี้อันนี้ยังไงนี่ขายยังไงนี่
นี่ห้าพัน
ฮะ
ห้าพัน
ห้าพัน
เออ
เอาตัวสิบมาสั่นตัวได้สิบมีบ่
อันสิบพัน
นี่ เอาสิบพันก็สิบ
อุ้ยขึ้นราคา ขึ้นราคาจะจ่อได้เยอะเนี่ยเมื่องานหาเฮ้ยคือเอาสิบให้
โอ้ย โอ้ยอย่างอันนั้นดิ
อย่าง
เจ้าก็ขึ้นราคาไว้โพด เมื่องานหาจับบัตรไม่สิบพะวะ
เอาก็ขายท่องเอาขาย
จะน้อยก็ว่าเศร้าพันทอนเตี้ย
เออสาวพันมันขาย
เออโอ้ย เอาให้กำลังใจพละน้อยพละน้อย
เป็นยัง
ข่อยมาแตะไทยเด้อให้กำลังใจพละเศร้าแล้วตะเสียวหยังให้มามาถุงมาเอาใส่ข่อยนะเอาใส่ข่อยนี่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  เออ ขายอยู่แต่จักโมงหอดจักโมง
หกโมงถึงเมืองเฮือนย่างบ่
อยู่ไสบัดนี้บาท
บ้านประจาน
ย่าง
เออย่างบ่มีรถ
อู้
คนทุกข์โอ้บ่มีรถ
ย่างเมื่อยบ่
เมื่อย
ข้านดิ
ย่างเลย อันนี้
โนบเอาอะโน
เอาอันเดียวอันนี้ก็ได้อันเดียว
เที่ยว
เอาโนแม่
เฮา เขาซื้อซอยคนละอันก็พอคนละอันให้คนละซาว
เอายังค่อยๆเดินหน่อยยัง
เออ
ไปซื้อนำข้าวอยู่โคตรนี่เด้
ฮะเด้
มีสามลังอยู่
ฮะเด้พ่อใหญ่แนะนำโคตรนาอีก
มีมี
มา
มียังมี
บ่อยู่ไสเมียเจ้าคนใด
เนี่ยเนี่ย
ไสเมียเจ้าอยู่ไส
บนบน
โอ้ซี่
หันสุด
ซี่ไปนี่บอกว่าไปซื้อซอยเมียเจ้า
เออ ไปเว้ยไป
กำลังใจเด้อ บ่ได้กินก็ซื้อใส่รถไป สบายดีบ่ต้องซื้อต้อน เอาเลยเอาเลย อ่ามาจากไทยเด้อ บามาไทยนี่เรามาจะเที่ยวเมืองเฟืองนี่นี่นะเราซีให้หนาซีงงๆนี่นี่นี่สาวเวียงจันทน์
ขอบใจ
ตอนเด้อ จ้า จ้ามาจากไทยมาจากไทยเด้อ เส้นทางไปเมืองเฟืองเด้อครับ เขาเจ้าเฮ็ดซุ่ม ขายยังวะ เบิ่งก่อนเฮ็ดซุ่มโอ้ซุ่มเราหรูหราหมาบ่วนเพราะว่ามีหมามาขายหน่อไม้กับผักกูดสองอย่างเบียร์มีบ่เบียร์เบียร์มีบ่
บ่มี
บ่มีเบียร์บ่
มีแต่หน่อไม้
ขายอยู่บ่
ขาย
ถุงเท่าไหร่
สามถุงห้าสิบ
ฮะ
สามถุงห้าสิบ
ขายยังไงคืออายแท้อายหรือสิขายอ้าวหมุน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 ขายอยู่มันบ่
ขาย
หรือสิอายโอ้ยอยากขายก็อยากขายโอ้ยอยากอายก็อยากอายพ่อใหญ่เหลืองๆนี่เราบอกว่าซื้อซอยเมียข่อยแน่แล้ววะโอ้เราจะนำมา
เอานี่เจ็ดถุงแสนหนึ่ง
โอ้ยหลายโพดอยากอายก็อยากอายแต่ว่าอยากขายเจ็ดถุงแสน ถุงหนึ่งเท่าไหร่
สามถุงห้าสิบ
เอาถุงเดียวนี่ซื้อซอยนี่เศร้าพันเดี๋ยวบ่
เอาแล้วไหม
เอาถุงหนึ่งซื้อซอยถุงได้ก็ได้บ่อ่ามาผักกูดเท่าไหร่
เอาแล้วบอก
ฮะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
นี่เศร้าพันได้ยังก็เอาผักกูดอันนี้เมียเรา
ใส่ไข่เด้ใส่เมียเด้
ผัวเจ้าพ่อคอยอยู่หันเราดึงเสือคอยไปซื้อซอยเมียคอยอยู่หันทางโค้งอะนะวะ
ลากบ่
แล้วนั่งเหงาอยู่หันว่าซั่น
ผมเอาว่า
พอแล้วเอ้ยพอแล้ว
มีแต่หน่อไม้อย่างเดียว
อืมมีแต่หน่อไม้
เออไม่ต้องนอนมาอย่างเดียว
ก็มาหาแนวอื่นมาขายเนี่ยแมงข้ามแมงเคิม
มันบ่มี บ่มีแนวใดหา
ว่ามีประกูดมีมักปี้หมดละดิ
แมงข้ามเนี่ยบ่มีบ่
สองอย่างเลยแม่ครับ
บ่มีเอามันกินหน่อไม้นะมั้ยตัวแมงบ่มีบ่
เออ แมงคาม
มีบ่
แมงแม่น่ะ
ฮะ
แมงแม่
แมงแม่หนอนตัวน่ะมีบ่
บ่มี
ยังน้อยอย่าบอกใหญ่เถื่อยังน้อยคือนอน
บ่เอาวะ
หน่อยก็เอาแม่มันละมาอันหนึ่งอันใดก็ได้
คอยอันนึง
เอานี่ก็ติบซื่อๆนี่บ่ต้องเอาหยังมาซื้อยาสูบสูบยาอยู่ว่ะเออนี่
ขอบใจเด้อ
สูบ
ใจขอบใจเลยสนะ
เอาส่งได้ละเอา
กำลังใจเด้อ
กำลังใจ
ของข่อยได้แต่จ้างบัตร
นี่
น้องใหม่เคยว่างไว้ใช่เมื่อกี้นี่
นี่จะจับหา
ของแก้วบ่ได้เอา
เออยังอ่ะ
ยัง
มาอันนึง
จะส่งเด้อ
ใส่ใส่นิ้วมือมาได้ก็ได้ต่างกันหมดได้ยังนี่
เอา
เออ
ขอบใจเด้อ
ซื้อซอยพูละเล็กหน่อยเมื่อกี้ซื้อซอยบองหันซื้อซอยบองหันว่าได้กินตอนผู้สาวสั่งผู้สาวว่าซื้อสั่งไปอ่านหลานเลย
บ่ได้รู้สึกซ้ำนั่นแหละ
สาวเวียงจันทน์
มัว
สาวเวียงเจียน
บ่งามบ่งามเพิ่นว่าอันไหนงามก็เมียเจ้า
ไกลบ่เขาเออเขายังนุ่มกว่างามบ่
ฮะ บ่เมียเจ้างามบ่
งาม
ลองว่าบ่งามมึงเต้เอองานเข้าแล้วเจ้าว่าบ่งามจะได้เฝ้าน้องใหม่อยู่นี่เขาสิเมื่อก่อน
ขอบใจขอบใจ
ขายทุกมื้อบ่พ่อ
เออขายตรง
เอาซื้อให้กำลังใจสิดอก
ใจเด้อ
เออ โอ้บรรยากาศวิวดีเนาะอีกจักลักเมืองเฟือง
อีกสองหลัก
ใกล้ๆนี่ โอ้ใกล้ๆอีกสองหลัก อ่ะนะ ดีมีแห้งนี่มีบ้านพักบ้านลาวเมืองเฟืองอีกหนึ่งบรรยากาศที่เขาเจ้าตกแต่ง สินค้าพื้นบ้านพื้นเมืองแนวขาย ในท้องถิ่นครับอันนี้กระโปงเผาด้านในเป็นเทียนไข จุด ให้ส่องแสงแสงสว่าง กระแบบโอท็อปบ้านเฮาหั่นล่ะครับแต่ว่าเขาเจ้าจัดร่วมกันไว้ในหม่องนี้สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวนะครับ อาจจะมีหลายอย่างราคาก็ติดไว้อยู่บักพร้าวเบิดแซงก็มี อันนี้ห้าแสนกีบอันนี้ อันนี้ ห้าแสนกีบประมาณเจ็ดร้อยกว่าส่วนอันนี้แปดสิบพันกีบร้อยเศร้าอันผู้ใดบ่มีบายอยู่เฮือน อ่าซื้อซื้อไปไปบายไปบาย เออหมู่เข้าไปให้น่ะไปหมอนบ่
ยังนวดตีนนวดตีน
เนาะหมอนบ่
นวดตีน
บ่แตกนวดตีนบ่ได้
หืม
หมอนข่อยว่า นอนนอนนมนอนเลยนี่นี่
โอ้ เออ
นวดตีนบ่ได้ดอกแตก กระโปรงนี่เท่าไหร่เนาะ นี่ราคาที่ไปอยู่ครับ
แปดแสน
ร้อยเศร้าแปดสิบพันกีบ
แปดสิบ
มีแต่หมอจักอิหยังเนี่ยเออมาเอามา
ร้าน ร้านกระปุ่นร้านกระปุ่น
อ่ะ ข้าวปุ้นบ่ นึกว่าขายหมอ ยังมีแต่หมอ ข้าวปุ้นบ่ละ
โดยขอบคุณ
ขายข้าวปุ้นเด้อครับ ส่วนด้านนี้ก็ผลิตภัณฑ์บักพร้าวเฮิม บักฮวงเฮิมมั่นเฮิมบักอือเฮิม กระเทียม ทั้งบุญ จะได้อันไหนเดี๋ยวแม่ค้ามาขายให้นะครับ ขาย <laughs> ขาย ขายขายไปขายมาต้นมันจนขึ้นเพีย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  ช่วงนี้เมืองเฟืองก็เงียบๆนะจังหน่อยเดินเชิญนักท่องเที่ยวนะครับ มาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้ ร้านร้านร้านน้ำตัวนี้ร้านกาแฟ ร้านกาแฟสดร้านกาแฟ คักเลยงามเหมือนกันเลยนี่ร้านกาแฟว่าง่ายๆคือเขาจัดโซน จัดโซนสำหรับอันเขามาถ่ายรูปท่องเที่ยว อันนี้ก็เป็นบ้าน ใหม่เฮ็ดขึ้นมาในรูปแบบเก่าพร้อมกับอันแนวใส่ปลาแดกเขาเอิ้นว่าไห โอ้อันนี้บ่แม่นทางเขาอันนี้คั่วแล้ว คั่วคั่วเรากำลังแต่งข้าวปุ้นอยู่
สมบา
ต้มปลา
เลย
น้ำข้าวปุ้นก็มีบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามเนี่ยอันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่มองนี่นี่เขาเอิ้นมันเป็นจังได
อ๋ออันนี้ค่ะก็เพิ่งมาอยู่แค่เดือนเดียว
อะคุย แล้วมันคือหยังมันได้ซื้อมัน
<laughs> ชื่อมันกระตูบเฟื่อง
อันนี้ก็กระตูบเฟือง
ตูบเฟื่อง
มันเป็นเขาเอิ้นว่ากระตูบเฟืองทางออกไปอัน อันแพร่เนาะ
เลย
ทางออกไปแพร่เมืองเฟืองอะไรไปกระตูบเฟือง
อันเดียวกัน
ขี่มากก็จะเห็นเนาะ
เลย
อันนี้มีเจ้าของอันเดียวคนเดียววะ
หลายคน
มีของหลายคนอันนี้เด้คือผมมีคนมาขาย
เพราะว่า <laughs> มันเป็นจุดเป็นจุดเป็นหาดเป็นหาดคนละเจ้าของเพราะก็ไปสั่งค่ะได้อยากกินอาหารตามสั่งก็ไปสั่งห้านนั่นค่ะว่าอยากกินข้าวปุ้นก็สั่งห้านนี้
เอิ้นเอา บ่ ทางนี้อาจจะซื้อของเลย
แต่ว่า คือของก็ขายไปใช่
เอา <laughs> เมืองไหนสันเจ้าล่ะ
<laughs> อยู่ทางใต้แขวง
บ้านใด อัตตปือเซกองสารวัน
บ้าน บ่ แขวงสะหวันนะเขต
สวรรณเขตเมือง
เมือง จำพร
เมืองจำพรสวรรณเขตแถวสุยแถวเสยพุ่นน่ะแถวพุ่นละเขามีแข่งเหือเนี่ยคือบ่เมื่อ
แม่นแถว โอ้ยมาอยู่พี่แหละมาใกล้เลยเมื่อมาได้
โอ้ย ฮะเขามีแข่งเหือเลยแถวแถวจำพรบ้านบ้านยังกับบ้านเจ้า
<laughs> มานนะบุง
มานาบุงคนมานาบุงไม่ให้งานเมืองเฟืองนะเออไม่ให้งานมองแรงท่องเที่ยว
โด
ไกลเติบไกลเติบสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับบรรยากาศเศร้าๆเข้ากับมาเบิงแหล่งท่องเที่ยวอีกคือเก่าครับ นี่คืออีกหนึ่งแลนด์มาร์ค ของพี่น้องลาวห่างจากเวียงจันทน์ประมาณร้อยกว่าโล ห่างจากบ้านผมราวๆเจ็ดร้อยโลห่างจากท่าแขกประมาณจักสี่ร้อยกว่าโลครับเมืองเฟือง แหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนอยากมานอนแพ แหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนอยากมาสูดอากาศ สบายสบายอันบริสุทธิ์ แห่งสถานที่เมืองแห่งนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์สีเขียวเรื่องสายน้ำ มีภูเขาที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือมันจะตั้งอยู่อันเดียว และที่สำคัญครับยามเช้าแนวนี้ภูเขาเหล่านั้นก็จะเต็มไปด้วยหมอกครับอันนั้นภูเขาใหญ่เลยครับบ่เห็นหมอก หมอกปกคลุมแนวนี้ เลื่อนแพก็มีให้นอนหลังจากนอนแล้วก็สามารถใส่บาตรแล้วก็ เฮ็ดกิจกรรมแล้วแต่เจ้าแต่น้ำแห้งในจักหน่อยช่วงนี้ก็คงจะ บ่ค่อยมีไผเล่นน้ำปานใดก็มีอัน กิจกรรมการล่องเรือชม ไปน้ำสายน้ำครับ วิวก็ งามดีสวยดีอากาศก็เย็นดีบริสุทธิ์ดีครับอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเมืองเฟืองครับ
คนบ้านเดียวกัน
บรรยากาศสบายสบายหลังจากฝนเทลงมาเมื่อคืนนี้ครับอันนี้คนอุดร
<laughs>
อ่าแต่ว่าพื้นเพเป็นคนทั้งเมืองจันทร์ศรีสะเกษกันเองพุ่นนะอ่าบ้านบ่าวนายเพิ่นเพิ่นมาสองเทื่อเหรอเพิ่นมาชมวิวธรรมชาติ เนาะ ประทับใจ
ส้มคูยางแล้วว่าส้มคูยาง
ประทับใจ
ผู้สาว
ส่วนสุเนียว
วิว
วิว
สุอันสุแนว <laughs> ในอยู่แนวกินผู้สาววิวนอนเพ่ใช่ป่ะเนี่ยเมื่อคืนนี่
เออ นอนแพนี่ทั้งหลังเนี่ยเห็น
โอ้มองนี่เงียบเนาะ
เออ
มองนี่เงียบสงบด้วยครับแล้วก็ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างไปเรื่อยๆเนาะสำหรับแพร่ใหม่ก็หลายนะครับ
เกิดใหม่
เกิดใหม่เฮ็ดไปเรื่อยครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ สูดอากาศบริสุทธิ์
แมนโอโซนโอโซน
โอโซนเนาะพักผ่อนหย่อนใจครับเมืองเฟืองบ่ไกลจากเวียงจันทน์ร้อยกิโลจากอุดรกะ
โอโซน
สองร้อยโล
ประมาณนี้เออ
บ่เกินประมาณนี้
บ่เกินเออบ่เกิน
พอไปพอมา
สองชั่วโมง
อันนี้สองชั่วโมงหนึ่งเข้าจากเวียงอันคามสะพานมาปุ๊บ เข้าเวียงจันทน์ขึ้นทางด่วนมาลงหินเหิบ
ทางด่วน เงินเหือบ
แป๊บเดียวจากทางด่วนก็บ่มีหลุมเลยทางดีฮอดเมืองเฟืองเลย
ทาง ทางลาดยางเบิด
อ่าหลายอย่างหลากหลาย บอกง่ายๆคือ พักผ่อนธรรมชาติ ตอนเกษียณน่ะไป เอ่อยามมื้อแลงก็มีคนมาเสิร์ฟเบียร์ให้ <laughs>
มันแสบย้อนคนเสียบนี่ล่ะ
ค่อยก็วางสั่นน่ะอ้ายเอ้ย <laughs> พ่อ เอฟ ซี นี่นะครับนี่สนใจผู้สาวติดต่อหาเล่าโลดนี่ <laughs> วิถีเมืองเฟืองนะครับ เฮ็ดจังบุนี่ไม่ใหญ่ก็ได้ ปลูกข้าวโพดปลูกข้าว เฮ็ดสวนไป เฮ็ดหยังเนาะ ตัดหญ้า ฮัลโหล ซื้อซอยซื้อซอยมามามา เทินบ้านหยังนี่ลูกซื้อบ้าน
บ้านโพสี
บ้านโพสี สาลีถุงละ
สิบพัน
สิบพันกีบอันยังฮ้อนๆอยู่จ้ะนี่ อันนี้ก็กบหน้าเฮานี่บ่
โดย
ถุงเท่าไรลูก
ต้องหาสิบพัน
บ่มันกบเลี้ยงบ่ กบทง โอ้ เฮาปลูกเองเฮาปลูกเองบ่นี่ข้าวโพดนี่
ปลูกเอง
ใส่ใส่ปลูกอยู่ไส
ปลูกลง
สวนอยู่ไส สวนอยู่รวมพล เม็ดเต็ม
เต็ม
คักเลย
ฮัก
จะอยู่สั่นปอใด
มสอง
หมอชอง จะซื้อหยัง
ดาวเรือง
ดาวเฮือง ลุงเป็นคนไทยเด้อ ลุงนี่ซื้อซอยเด้อ ซื้อซอยหลายถุงก็ได้อยู่บ่
ได้
บ่ ซื้อซอยถุงหนึ่งก็ได้บ่
ได้
ซิมซื้อบ่ซื้อก็ได้อยู่บ่
ซิมซื้อก็ได้
<laughs> เอานี่ลูกลุงซื้อซอยหาอันเด้อ มาในลุงก็ติดนี่ไว้เด้อ
บ่ได้
อุกอังเอาเด้พ่อใหญ่เอ้ย ลุงมาจากไทยเด้อ คนไทยหน้าตาดีบ่นี่
ดี
หน้าตาดีโอ้ยเมาซะว่า โอ้ยดาวเฮือง เท่าไดลูก
ห้าสิบพัน
ห้าสิบ แต่มีไอ้น้องจักคน
มีแต่อาย
มีแต่อาย เอานี่ ลุงให้ เหลืออยู่บ่
เหลือ
เหลือเท่าใด
เหลือสิบพัน
เหลือสิบพัน
โดย
ลุงเติมเติมเติมให้ไปโรงเรียน
ขอบใจ
เออเออเป็นตะเพียง อันเป็นสุ่มๆนั่นเขาขายหยังลูกกูเถื่อ สุ่มนั่นน่ะอยู่ให้หน้านั่น ขายสาลีกันบ่
โดย
เขาเศร้าขายซะบ่
เศร้า
เจ้าแล้วขายบ่สู้เจ้า <laughs> เลยเขาบ่มีเออนี่บ่ต้องลงรถก็ได้ ดาวเฮืองบริการ คักหลาย สบายดีนักเรียนซักเครื่อง โอ้ซักเครื่องเลย ซักมือ ซื้อหยังนะพูน่ะนี่ก็เดินทางกลับจากเมืองเฟื่องแล้วเด้อครับไปมือเดียวคืนเดียว มาหอดนักเรียนหารายได้ไปโรงเรียนอยู่มอได้เกาะมสอง
มห้า
มห้านักเรียนมห้า เขาเอิ้นนอหยังนี่ลูกนี่
น้องเฮีย
นอเฮีย
โดย
มาสองคนห่อข้าวมากินน้ำซอยทงไหนดีก็ มามามาซื้อซอยมา
อาจจะโท
อยาก อยากขายอยากถุง
ได้ไข่เหมือนอยู่
กูอยากขายหมดเลย หาใหม่ๆเสานี่บ่นี่
โดยห้าก็เอามา
มันมันอยู่ไสหน่อไม้บ่นี่กอมันอยู่ไส
ก่อมัน
เฮาต้องปลูกบ่
บอมันออกเอง
ออกเองแต่เฮาต้องปีนภูเขาไปหาเจ้าไปหาเองวะ
โดย โดย ให้กันซ้ำ
สองคน หาเงินไปโรงเรียน ผู้นั้นอยู่มอใด
ดูซ้ำกัน
ซ้ำกัน จะซื้อหยัง
ชื่อแก้ว
ซื้อแก้ว
โดย
ลุงเอาถุงหนึ่งก็พอเอาถุงหนึ่งไป
เอาเอาเนื้อได้
ฮะ
เอาเนื้อได้
ไหนได้ก็ได้ถุงหนึ่ง เอานี่นี่ให้ผู้ละเศร้าพันนี่ไปโรงเรียน ซื้อกับข้าวก็ได้ เอา เติมให้
ขอบใจเด้อ
เออลุงมาแต่ไทยเด้อ
โดย
รอบ่เนี่ยคนไทยรออยู่บ่เนี่ย
โดย
เด้อ <laughs> ดูเอาอันเดียวเด้อพออยู่รถก็ยังเหลือซื้อซอยแม่เพิ่นอยู่หันบัดไปแล้วก็ มาไม่มองแกงนี่ยังอยู่รถคือเก่า
โดย
ขายขึ้นได้อยู่บ่ หมูซื้อหยังน่ะน่ะ
ชื่อบัว
ซื้อบัว ไปเด้อลูกเด้อ
โดย
ขายหมานขายหมานมันคือเงียบซะแล้วมันเบิดอยู่บ่แต่ละเทื่อ
หมดบางมือกับบ่หมด
ออกมาโซ่ความงามเลยที่เดินทางลงจากเมืองเฟียงนะครับเมืองเฟียง บ่มีหยังเฟืองก็บ่มี มีแต่น้ำตลาดเซเว่นข้างทางร้านสะดวกซื้อ พนักงานสามคน มีหัวหน้าใหญ่ผู้หนึ่ง ที่เหลือก็หัวหน้าน้อย ขายแนวไหนลูก ฮะ
วันสิพัน
โอ้ยลุงบ่ได้ยินเว้ยบัตรเท่าไหร่ก็ สิบ กินหม่องไหนมันกินไป โอ้ยบ่แซ่บลูกมันแข็ง ขึ้นเบิกซิมมาซื้อก็ได้บ่
บอกกินอยู่ไหน
มันแข็ง เอาเรื่องหนึ่งเจ้าเด้ ผักกูดเอา เจ้าเอาหน่อวะ
เอาได้ได้
หน่อเท่าไหร่
ถุงละสิบพัน
หน่อไม่ยังล่ะนี่
น้องไม่เฮีย
หน่อไม้เฮีย
เออ
เอาหน่อไม้ดีกว่ายังไปได้หน่อไม้ เจ้าเอาหนึ่งอันคือกัน ผู้ลาน ซื้อซอยผู้ลาน
พวกกูก็เอาบ่
ผักกูดบ่เอา
บ่เอา
อืม
อาจจะตก
เอาแต่น้อง
ของเจ้าเวิดบ่ลูกนี่ อันนี้เดียวกันอยู่หรือต่าง ต่าง จะอยู่ปอใด ปอชี เหลือเท่าใด เหลือสิบลุงให้ไปโรงเรียนนบ เอาเลยเติมให้
อาจจะตก
ถุงเดียว
เอาเท่าเดียว
เขามีไงเท่าใด
สิบพัน
สิบเหลือเท่าใด
เดือนสิบพัน
เหลือสิบให้ไปโรงเรียน
บ่เลยไปเด้โรงเรียนชื่อยา
อ้าวหาซื้อยา
ใจเด้อ
ไม่ได้ไปสมัยโรงเรียน
บ่ได้ไป
โอ้ยนึกว่ามันอยู่มห้า ของเจ้าเท่าไหร่
หาบ่ฮู้
สิบ เหลือสิบ เอาไปไปโรงเรียน
ขอบใจจ้ะ
ไปโรงเรียนนี่วะ
บ่บ่ได้เข้าโรงเรียนน่ะ
เอาไปยังสันอีกสิบหนึ่ง
หาบ่ฮู้
ซื้อแป้งนัวเอาตื้มให้
เข้าใจเด้อ
ใจเด้อ
ให้กำลังใจเด้อ หาเองมาขายเอง
แม่นละ
หาเอง
พอได้ซื้อแป้งนัวช่วงนี้ก็บ่มีแนวขายก็ ขายหน่อไม้นี่แหละหน่อไม้เหี้ยเพิ่นว่า หน่อไม้บางๆมันแกงยังไงแม่มันคือบางแท้มันคือบางแท้ บางๆหนึ่ง หรือว่าปาดปาดแกงเลยบ่
โอ้ยกะปอก้เอาละกะ
โอ ย
ต้นหงดวงแม่เฮิมจีก็
ซอยเอาในเนาะ
หอมบ่
อืมต้น
แซ่บ
แซ่บ
ยำกรอบแกรบกรอบแกรบเลย
แม่นละ
จักแม่นบ่แม่น
<laughs> เอาพวกพูดช่วยแม่นี่ซะแล้วยังสามารถหนึ่งนี่
พ่นอยู่รถก็มี
มีก็ซื้อมาเถิงเด้
เป็นหยังคือสิได้ซื้อยา
โอ้ยลางเทื่อก็ย่ำเจ็บย่ำเป็นเนาะ
โอ้เอาไปซื้อยา
เออแม่นละ
ไปเด้อ กำลังใจเด้อ มาแต่ไทยเด้อ
จ้า โชคดี
มาเที่ยวมุ้ยหม่องแต่งอยู่แต่งกินนี่ซื้อซอยเด้อ
เจ้า
อ่าผู้ใดยิ้มให้ก็ต้อนเขาเจ้าไป สิมีคนยิ้มให้ข่อยอยู่บ่ อิหยังวะนี่
เฮาจะได้มากู้เธอเจ้า
เอาไปขายเอาไปขาย ขอบใจขอบใจ โอ้ลืมมาให้ได้หน่อยสองคนนั่น มาแต่ไทยเอาวิแนวตอน ตอนแนวกินกับข้าวเที่ยง ได้แล้วบ่กับข้าวเที่ยง
ยัง
คือบ่แกงหน่อไม้กิน
บ่ได้เอาหมอมาเด้
อาลูกรับ ปลากระป๋องสองอัน อาแม่ สองอัน กำลังใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
มาแต่ไทยเด้อเอาเย้ เอ้ยใจดีด้วยนี่เอ้ยหาเองบ่พักกวนน่ะ
เออหาเอง
มันอยู่โคกหรืออยู่อยู่ห้วย
อยู่ห้วย
มีปิงมาห้วยน่ะ
บ่
มันกัดอะไรปิงน่ะ
<laughs>
<laughs> ได้ลูกจักคน
หาบ่ได้ลูกแม่หาสิเสีย
ลูกบ่ได้
อยู่นำเอื้อย
ลูกได้อยู่นำเอื้อย
อืม
ท่านได้เอาผัวเถื่อ
หาบ่ได้เอาผัวจักเทื่อ
เจ้าบ่ได้เอาผัวคือ
บ่เด้อ
บ่อยากได้ซะบ่คือว่าเอา
บ่หาบ่อยากได้
บ่อยากได้
บ่
เจ้าสิเอาเมียซะบ่
บ่
<laughs> เอาหยอก
เออเฮาก็ฮู้เจ้าว่าเจ้าเฮาก็ฮู้แหละ
เจ้าอยากมักอยู่โสดเนาะ
อืม
ห้าสิบแล้วบ่
จะมองนั่นแหละเฮาก็ฮู้เฮา
โอ้ บ่เคยมีผัวจักเทื่อ
เอออยู่นำแม่แต่น้อย
ยังแม่ตาน้อยก็บ่เอา บ่มีบ่าวมาล่มบ่
บ่
บ่หรือเฮาบ่อยากล่มเขา
เออเฮาบ่อยากลง
เฮาบ่เอา
เออ
เห็นผู้อื่นเขามีผัวบ่อยากมีของเขาซะบ่
บ่มันยุ่งยาก
มันยุ่งยากโอ้ยแม่นอีหลีความเล่าหั่นแหละมันยุ่งยากโอ้ย
อยากไปอยากไปทางใดได้ไป
อยากไปไสก็บ่ได้ไป
เออ
โอ้ย เจ้าได้ลูกเจ้าคนท่านแม่
แม่ปะ
อืม
แต่สี่คน
เป็นจังไดเอาผัวยากอยู่วะ
ก็ปุญยาก
นั่นดิแล้วว่าก็บ่ยาก <laughs> เอาหยอกกันเด้อเออ
ขาย
ขายแนวไหนถุงยาง
ถุงละสิบถุงละซาว
ถุงละเศร้า
แมน
ขาดขาดนี่นะ
แมนแหละ
เฮ็ดเป็นตะลุ่ยแท้เนาะ
เจ้าของแก้เด้อไอ้
ของเก่า
แมนแหละ
<laughs>
สบายดี
สบายดี
กลับมาที่เก่าที่เดิมเนาะสบายดี
งามคือเก่าตัวนี้
นะสร้างหยองอีกเนาะมา
เท่าไดก็เข้าห้าง
ถ้าทางหกสิบพันกิโลหนึ่ง
เท่าหลายโลหลุดอยู่บ่
หลายโลรุดได้จ้า
มีจักโล
สี่โล
เว้ยมีน้อยแท้
มันมันเบิดนี่ขายเมื่อวานเนี่ยมดมันอยู่มีแต่เป่าเป่า <laughs> อยู่อยู่หันอย่างนั้นนี่กี่เทียบพระเจ้าเลยนี่ขนาดมด
อยู่ใส่
นี่นะ
แปะคือว่าไปเอาไม่อีก
เออมัน
เอาจักสิบโล
เนี่ยมันเบิดแต่เด้เมื่อวานขายเบิดนี่เมื่อวาน
สิทาอยู่นี่ไปเอามา
เมื่อวานยังกี่เทียบพระเจ้าเลยนี่แหละ
ฮะ
แถมเลย
เจ้าเลี้ยขายยัง
ขายผักขายผัก
ผักกูดชื่อซอยเล็กหน่อยแล้วผักขา
เนาะ
บักเข่ง บักเข่งใหญ่
แถมเลยได้นี่
แถม
แถมเลยแถมเล
โอ้ย
ย
หนึ่งซุกเลยบ่มีบ่
นึ่งทุกแล้วบ่มีจะบ่สร้างค่อยนึ่งให้ดีเนาะ
โอ้ยค่อยก็ลืมไป
นี่
เอาเบิร์ดนี่เอาเบิร์ดนี่
หมดเนาะ
อืมรุดให้เขาแล้วเอาเบิร์ดนี่ ไปถ่ายคลิปไว้เลยจะต้องใจดี
เอ้ยโลห้าพันเนาะ
จะต้องใจดี
โลห้าสิบห้าเนาะรุดเธอสิ
เขาให้เขาไม่ปีนี้
เขาไม่ปีนี้
รับประกัน
รับประกัน
บ่ได้เอาอันเขาเก่าผสม
บ่แลบ่มีข้าวเก้าเลยมองนี้บ่มีข้าวเก้าถ้าไกลไปไกลมาแวะอุดหนุนอีกเด้อทุกคนเด้อแวะอุดหนุนเด้อ
ทุกคนเด้อ
ทุกคนเด้อแวะอุดหนุนนะคะแคมทางนี่เด้อ
โดยโดยใส่เบิร์ดเลยใส่เบิร์ดเลย ฮะ
สองแสนสาวเนาะ
ฟังคุณวิศวมังเงาะ
ส่วนมังงอส่วนมังเกียง
บ่พาไปเบิ่งในที่
แม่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 ขาอยู่ตึกหลังนี่
เจ้าอันบ่
แมน
เจ้ายุคเกาะพุ่นน่ะ
แมนข้ามไปนอนอยู่ตรงนั้นใด
เจ้าของเกาะตัวนี้
อยู่เกาะตัวนั้น
โอ้
ตัวนี้แถมเด้อ
แถมอีก คนเก่าเมื่อวานน่ะตัวนี้ บังเงาะเก่าหรือบังเงาะใหม่
มึงเอาใหม่
บังเงาะใหม่ เอ้าใหม่ก็เอาโลนึงมา ซอยคือเก่า เข้าก็ซอยออกก็ซอย โลเท่าใดก็
โลสามสิบห้าพัน
สามสิบห้า ปลูกเองบ่เงาะ
ตัวเอง
เป็นหน่วยดีบ่ทางพี่
เป็นหน่วยดีอยู่
จะใส่ยาใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่
อันนั้นเพิ่นอันอีพ่อปลูก
เพิ่นใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่
แน่นอน ไม่ได้อาค้าไปนอนนี่เพิ่งมาแล้วออกมาขายเครื่อง แม่ล่ะ
บ่จะบ่มีบ่
ตัวนี้ของไอ้ตัวนี้ของ
คือว่าปันที่ให้ข่อยแหน่บ่มีขายบ่
บ่มีบ่มีบนปันแล้วมันน้อยเดียว
เด้เบิ่งปลูกบักฮุ่งนั่นเด้
ตา <laughs> อย่าจะอย่าไปเห็นอย่างมันน้อยปานนั้น
เอาเป็นกับ
สิพ่อสิพ่อมองอยู่ซั่นบ่
เออจะมาพ่อได้นอนงองๆไว้หั่น
นะนั่น
เท่าไหร่ก็
สองแสนสามรู้สึกจะสาวพันได้หั่น
ลดสองแสนเท่า ลดให้อีก
แถมให้อีก
แถมอีก ทั้งลดทั้งแถม
ทั้งรถทั้งแถม ต้อง
ใจดีแท้
ไกลไปไกลมาห้ามพลาด
ย่ำย่ำย่ำได้สิมีหลาย
ต่อต่อหน้านี่ก็มีหลายๆแล้ว
ๆเจ้าคือว่ามาอีก ไปลอยขามไปเอามา
ส่งดี
ลอยขามไปเอามา
จักหน่อย
มีเท่านี้
มีเท่านี้เบิดแล้ว